สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ การฝึกวาดรูปนะครับ ก็จะมาวาดรูปคนที่เป็นผู้หญิง ซึ่งก็จะอาจจะมีแตกต่างจากการวาดรูปผู้ชายเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีเรื่องของรายละเอียด แล้วก็การใช้สีนะ การใช้สีที่อาจจะต้องมีลักษณะที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ การเก็บรายละเอียดอาจจะต้องลดลดนิดนึงนะครับ เพราะว่าลักษณะความเป็นผู้หญิงก็จะมีเรื่องของความนุ่มนวลอ่อนหวาน คราวนี้ หลักๆที่จะต้องฝึกก็คือเรื่องของ วิธีการเนาะอาจจะมีขั้นตอนนะครับ มีร่างมีมีลงสี ตัวสีนะครับจะใช้สีอะไรผสมสีอะไรนะซึ่ง จะใช้เกณฑ์เดียวกับการเขียนผู้ชาย แต่ว่าอาจอาจจะกลุ่มสีที่ที่เป็น สีผิวอะสีเลือดอะไรเงี้ยกลุ่มสีแดงสีชมพูอาจจะต้องใช้ใช้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ลดลดเรื่องของสีที่เป็นความเข้มสีพวกสีน้ำตาลหรืออะไรพวกนี้นะครับ ลงไปนิดนึงนะครับหลังจากนี้เลยเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนวิธีการนะครับสำหรับการการเขียนหน้าคนนะครับ เราจะเขียนสีผิวคนให้ออกมาได้แบบนี้นะครับ เราจะต้องมีเขาเรียกว่าสูตรวิธีการผสมสีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเข้ามาสู่เรื่องของการเตรียมนะครับ เตรียมสีนะครับ ในสีหน้าคนในในชั้นแรกเนี่ยเราจะมีเรื่องของสีของแสงนะครับ ก็คือกลุ่มสีเหลืองนะครับ กับสีชมพูรวมกันมันจะเป็นเป็นเป็นสีเนื้อนะครับ เช่นนะครับ สีเหลืองนะครับ เราจะใช้สีเหลือง กลุ่มนี้นะครับ มาผสมกับสีชมพู สีชมพูเนี่ยอาจจะมีแต่ละยี่ห้ออาจจะมีหลายเฉดนะ นะครับ มันจะมีทั้งตัวตัว opaque กับตัว transparent นะ transparent คือ ใสนะครับ ตัว opaque ก็คือนวลนะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะมีผลิตนะครับ แต่ผมจะพูด เป็นกลางๆว่ามันสีชมพู สีชมพูนะครับ ผสมกับเหลืองเดี๋ยวจะผสมให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาสีชมพูมานะครับ ใส่แอดเข้าไปนะครับ เราจะผสมในจานสีไว้ก่อน หรือว่าผสมบนกระดาษก็ได้นะ ดึงสีชมพูมานะครับ สีชมพูนี่อันนี้ใช้ สีโอเปร่านะครับ สีโอเปร่าเกรดอาร์ติส นะครับ เมื่อเมื่อเราเอามาผสมกัน ถ้าเกลี่ยเข้าหากันนะครับ มันก็จะกลายเป็นกลายเป็นสีโอรส ความชมพูมันมันก็จะหายไป ความชมพูแป่นๆนะ อันนี้คือส่วนส่วนที่เป็นแสงที่เป็นตัวตัวตัวใบหน้า ของคนนะ อ่า คราวนี้บางคนอาจจะมีผิวขาวผิวดำผิวคล้ำนะครับ เราอาจจะแอดแสงบางอย่างเข้าไป อย่างเช่นภาพนี้อาจจะมีมี ผิวนวลนะต้องการให้ผิวนวลเราก็จะ ใช้สีครีมนะครับ มาลดความสดออกมาอีกทีนะครับ สีครีมนะครับ สีสีชมพูมันก็จะไม่แป่น มันก็จะได้สีผิวของคน นะครับ อันนี้อันนี้คือแสงนะครับ ส่วนส่วนที่เป็นแสงนะครับ อันนี้เราจะดูในส่วนที่เป็นเงานะครับ ส่วนที่เป็นเงาจะจะใช้สีแดงนะครับ สีแดง แดงเข้มที่เป็นแบบโปร่ง transparent นะครับ บางบาง บางยี่ห้อเรียกว่าสี Rose Madder นะครับ ตัวเนื้อสีมันจะเป็น ออก ชมพูเข้มแบบนี้นะครับ มันก็จะถัดมาจากตัวนี้ครับ ชมพูเข้ม ผสมกับถ้าผิวเข้ม ก็จะผสมกับน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวลองระบายเลยนะ แดง นะครับ แล้วก็ผสมน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ ในสีผิวคนแดงมากๆเนี่ยมันไม่มีหรอกครับเราต้องผสม ก็น้ำตาลมานะครับมาเจือ มันก็ได้สีสีเงา ซึ่งเป็นบริเวณแบบนี้เงา นะครับ แต่เรายังไม่พูดถึงเงาที่มันพาดลงมาเงาตกทอดอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นการลงเบื้องต้นนะครับเราต้องเข้าใจเบื้องต้นให้ได้ก่อนนะครับ แบบนี้ มันก็จะรวมกันเป็นสีผิวหน้าคนแบบนี้ครับ เรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ลดหลั่นไปนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักคร่าวๆที่ เบื้องต้นต้องรู้นะครับว่าสีผิวคนเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงก่อนลงยังไงก่อนนะครับถ้าเป็นเป็นผมเป็น อะไรพวกนี้เราก็จะเอา สีของเงาเช่นน้ำเงินนะครับ เช่นสีผมสีที่ดวงตาอะไรเงี้ยเราก็เอาน้ำเงินมาผสมนะครับ มันก็จะได้ความมืด แต่บางคนอาจอาจจะไม่ชอบนะครับ อาจจะไม่ชอบความมืดแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นสีบรรยากาศซึ่งอันนี้จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าคุมไม่ได้นี่มันมันจะเป็นความเน่าแล้วนะ ก็คืออาจจะมีมีม่วงเข้ามาแทรก พาดผ่านเนี่ย หรือบางคนใส่เขียวใส่ฟ้าอันนี้ก็เล่นไปไปเรื่อยนะครับคือเราเรายังไม่พูดถึง ความ หลากหลายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราเริ่มต้นด้วยความหลากหลายเราเราจะงงนะ นะอาจจะมีอันนี้ถ้าถ้าต่อไปถ้ามีความเชี่ยวชาญนะอาจจะใช้แบบนี้อันนี้ด้านเงา นะครับ ด้านเงา อันนี้ด้านแสง อ่าก็คือเบื้องต้น สิ่งที่ควรรู้เริ่มต้นในการวาดผสมสีประมาณนี้นะอันนี้สีของแสงอันนี้สีของเงา อ่าคราวนี้หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับว่าสไตล์แต่ละคนอาจจะ ชอบเบาๆเบลอๆหรือว่าอาจจะชอบแบบ เข้มข้นอาจจะชอบแบบเก็บรายละเอียดอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ซึ่งอันนั้นเราไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ใช่ว่าวาดครั้งเดียวจะดีนะครับไม่ใช่วาดครั้งเดียว สุดยอดมากเลยคือถ้าเราคาดหวังอย่างนั้นเนี่ยเราจะเครียดนะครับแล้วก็อยากจะฝาก ผู้เรียนผู้ฝึกนะครับว่า เราควรจะฝึกฝึกฝนเยอะๆบ่อยๆนะครับให้เขียน ไปไว้หลายๆรูปนะครับเพื่อความชำนาญนะ งานศิลปะเนี่ยมันมีเรื่องความรู้นะครับ แล้วก็เรื่องเทคนิควิธีการนะครับหลังจากนั้นก็จะมีความชำนาญพอเรารู้แล้วเนี่ย เรามีอุปกรณ์มีเทคนิคแล้วเนี่ย คราวนี้เราทำบ่อยๆเพื่อนะครับความชำนาญ อันเนี้ยที่ต้องมีเลย โอเคครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานการสอนคลิปวิดีโอทาง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ